I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
สวัสดีครับ พบกับช่อง Nutt Thep Studio นะครับวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการตัด ต่อวิดีโอในโปรแกรม
I ain't gonna take that, stay back, I'll be I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
Premiere Pro
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that
จะเป็นเทคนิคการทำเอฟเฟกต์ shake screen หรือการเขย่าหน้าจอ โดยจะสอนเพื่อนๆแบบกระชับและเข้าใจง่ายที่สุด ก่อนไปรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปก่อนใคร การทำเอฟเฟกต์ shake screen หรือการเขย่าหน้าจอ มีองค์ประกอบง่ายๆแค่ สอง ส่วนครับ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของวิดีโอ ส่วนที่ สอง จะเป็นส่วนของ Adjustment Layer ที่ใส่เอฟเฟกต์ Directional Blur เข้าไป ส่วนการทำขอบดำบนล่าง เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูที่คลิปก่อนหน้าที่ปุ่มขวาบนตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าสู่โปรแกรม Premiere Pro แล้วนะครับ เราจะทำการ Import ไฟล์วิดีโอเข้ามา แล้วก็ไฟล์เสียงเข้ามาอย่างละหนึ่งไฟล์นะครับ กดคลิกขวาแล้วกด Import เลือกวิดีโอเข้ามาครับ กด Open ทำการคลิกขวากด Import แล้วก็เลือกไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้ามาครับ แล้วก็กด Open ในแถบโปรเจกต์จะมีไฟล์วิดีโอเข้ามา หนึ่ง ไฟล์ครับ แล้วก็ไฟล์เสียงเข้ามา หนึ่ง ไฟล์ ทำการคลิกซ้ายลากวิดีโอเข้ามาในส่วนของ Timeline ครับ กดปุ่มบวกที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการซูมเข้าไปในส่วนของ layer ครับ สาม ครั้ง ทำการคลิกในส่วนของไฟล์วิดีโอครับ คลิกซ้าย หนึ่ง ครั้ง แล้วกด Ctrl L ครับ จะมีในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะในส่วนของ layer เอ หนึ่ง เราทำการกด delete ออกครับ ให้เหลือแค่วิดีโอไม่เอาเสียง ทำการลากไฟล์ เอ็ม พี สาม เข้ามาครับ ลากมาไว้ใต้วิดีโอ เราลองกดปุ่ม Play เล่นดูครับ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never
คลิกซ้ายที่ปุ่ม Playhead ลากไปที่วินาทีเริ่มต้น เราจะทำการใส่เอฟเฟกต์ Shake Screen หรือว่าทำให้หน้าจอสั่นในจังหวะที่เราต้องการ ทำการกดคลิกซ้ายค้างในส่วนของบน layer วี หนึ่ง นี่ครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้น ในส่วนของเสียงก็คือคลิกซ้ายแล้วก็เลื่อนลงให้ใหญ่ขึ้น คราวนี้เราจะทำการกำหนดให้ในส่วนของวิดีโอครับ มีความสั่นในวินาทีที่เราต้องการนะครับ เรากด Play เล่นครับ ตัวนี้เรากดหยุดนะครับ มาในส่วนของแถบ Project ครับ ให้เลือกตัว New Item แล้วก็เลือก Adjustment Layer ครับ จะขึ้นกล่อง Adjustment Layer ขึ้นมา ทำการกดโอเคเลยครับ ลาก Adjustment Layer ในส่วนของ Project ลากมาไว้ข้างบนวิดีโอหลังเส้น Playhead สีฟ้า กดบวกที่คีย์บอร์ดครับเพื่อซูมเข้าไปในส่วนของ Layer สอง ครั้ง ทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ด สิบหก ครั้งครับ ทำการกด C เพื่อให้ใบมีดขึ้นมาครับ
I just wanna stay bad, stay
คลิกซ้ายตัดครับ กด V ให้เป็นลูกศรธรรมดา แล้วคลิกซ้ายส่วนที่เราไม่ต้องการครับ กดปุ่มบวกที่คีย์บอร์ดครับ ประมาณ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของ adjustment layer มาที่แถบเมนู Effect ครับ ให้พิมพ์คำว่า directional blur นะครับ ครับเมื่อพิมพ์เสร็จจะมี Effect Directional Blur ขึ้นมา ทำการคลิกซ้ายค้างแล้วลากมาที่ Adjustment Layer ครับ ในส่วนของ Adjustment Layer เนี่ยครับจะมีตัว Directional Blur ขึ้นมา ให้มาในส่วนของ Blur Range ครับ ใส่ตัวเลขไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ สังเกตว่า Adjustment Layer นะครับก็คือจะทำการเบลอ ในส่วนที่ไม่มี Adjustment Layer นะครับก็คือวิดีโอก็จะเป็นภาพปกติ แต่ว่าในส่วนที่มี Adjustment Layer ที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็คือจะทำการเบลอนะครับทำการกดปุ่มขวาที่คีย์บอร์ด กดไปหนึ่งครั้ง กด C ครับ แล้วกดตัด เลื่อนลูกศรขวาที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัด เลื่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัด ทำไปเรื่อยๆครับ เมื่อมีการตัดเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็คือเราจะทำการเลือกตัวที่สองนะครับของ adjustment layer แล้วกด delete ครับ แล้วก็ตัวที่สี่ แล้วกด delete ครับ ก็คือเราจะทำการเบลอและไม่เบลอสลับกันไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เราก็กด delete ไปเรื่อยๆครับ สลับกันไป เราลองกด play เล่นดูครับ คือเราทำการใช้ เอฟเฟกต์ directional blur มาเพื่อทำการสั่นหน้าจอครับ ก็คือพอสั่นแล้วลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างโอเคเลย เราทำการกด play เพื่อฟังเสียงเพลงที่เราคิดว่าต้องการที่จะวางตัวเอฟเฟกต์สั่นหน้าจอนี้ไว้นะครับ เราทำการกด play ไปเรื่อยๆ เมื่อได้จังหวะที่เราต้องการเนี่ยเราค่อยกดหยุด
Just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast.
สมมติต้องการหยุดตรงนี้นะครับ เรากด M จะมีจุด mark สีเขียวอ่อนนะครับ ก็คือทำการ mark จุดที่เราต้องการ เรากด play ไปเรื่อยครับ เพื่อทำการรอ mark จุด
I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
เราต้องการ mark จุดตรงนี้ครับ กด M ครับ สังเกตว่าทางโปรแกรมก็จะ mark จุดให้เราแล้วครับ เรากด play เล่นเพื่อไปในจุดต่อไปครับ
I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that.
เราต้องการตรงนี้เรากด M ครับ กด play อีกครับ
I ain't gonna wait, that's all fact, give me one.
กด M อีกครับ
I just wanna
ทั้งหมดที่เราทำนะครับ ก็คือเราจะทำการ mark จุดเพื่อที่เราจะทำเอฟเฟกต์สั่นหน้าจอ
stay back, I'll be swinging hard till the hits
กดปุ่มบวกที่คีย์บอร์ดเพื่อซูมไปที่ adjustment layer ที่เราได้เซตไว้ เราทำการคุม adjustment layer ทั้งหมดที่เราทำตั้งแต่ต้นนะครับ คุมเสร็จแล้วกด alternate ค้าง กดคลิกซ้ายค้าง แล้วก็ลากไปครับ ก็คือจะเป็นการ copy ตัว adjustment layer มาเพื่อให้เราวางในจุดที่เรา mark จุดต่อไปครับ อ่า เมื่อเราเจอจุดที่เรา mark แล้วครับ เราทำการปล่อยครับทั้ง alternate แล้วก็คลิกซ้ายค้าง ลองเล่นดูนะครับ
I ain't gonna
อ่า คราวนี้ทำในลักษณะเดิมครับ ก็คือ copy แล้วกด alternate ค้าง คลิกซ้ายค้าง ทำไปเหมือนเดิมจนครบทุกจุดที่เรา mark ไว้นะครับ ตอนนี้กดลบครับ เพื่อทำการขยายออกมา ให้เห็น layer ทั้งหมด คราวนี้เราลองกดเล่นดูครับ
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's
หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อให้เพื่อนๆได้รับการแจ้งเตือนในการรับชมคลิปก่อนใคร วันนี้สวัสดีครับ
I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal every